สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นก็มีกระแสข่าวหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งปรากฏการณ์ที่พลเอกประยุทธ์นั้นได้ไปที่ภูเก็ตแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรประยุทธ์ทอดอารมณ์ริมทะเลคุยกับต้นไม้คุยกับเต่าระหว่างรอรับนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าตอนนี้ล้ำสุดๆแล้วครับท่านมาก่อนกาลเวลาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วน ม็อบตอนนี้นั้นก็ได้มีการตะโกนลั่นนะครับท่านโดยบอกว่าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันนั้นประยุทธ์จะไม่มีประเทศให้อยู่อีกต่อไปนั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สายฝนที่โปรยปลายลงมานั้นอาจที่จะซาไปแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองแต่ที่แน่ๆตอนนี้เอปารีณาสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีข่าวของตูนบอดี้สแลมตอนนี้ทัวร์ลง ไอ จี สนั่นไม่หยุดยั้งหลังจากที่มีกระแสเรียกร้องให้ตูนบอดี้สแลมนั้นออกมา call out ในเรื่องต่างๆนานาบ้างนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีวงนักดนตรีหลายๆวง Slot Machine ที จี ศูนย์สี่เจ็ดอะไรพวกนี้นั้นก็ส่งผลให้ตูนโดนทัวร์ลงสนั่น ไอ จี งานเข้าแฟนคลับแห่ผิดหวังหลังเงียบกริบลั่นเหมือนอยู่คนละโลกแล้วก็มีบางส่วนก็บอกว่าต่อให้วิ่งรอบโลกก็ไม่สามารถแก้ไขประเทศได้นั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านดูเหมือนว่าเอปารีณานั้นจะไม่สดชื่นอีกต่อไปแล้วหลังจากที่เมื่อวานเมื่อวานซืนนั้นโดนวิรัชรัตนเศรษฐ์ฟ้องในข้อหาแฮชแท็กอหวลนะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้นั้นเดือดไม่จบครับท่านเพราะว่าตอนนี้วิรัชรัตนเศรษฐ์ก็ได้เตะปารีณานะครับท่านผู้ชมออกจากกลุ่มไลน์พลังประชารัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่มีการพยายามกดเข้ามาอินไว้เข้ามาในกลุ่มไลน์อีกทีนั้นก็ปรากฏว่าโดนเตะออกจากกลุ่มครับท่านโดยหลังโพสต์ไลน์โพสเอ้ยโดยเตะปารีณาพ้นไลน์กรุ๊ปสสพลังประชารัฐหลังโพสต์แรงซัดอหวลก่อนถูกวิรัชรัตนเศรษฐ์ฟ้องหมิ่นประมาทส่วนทางด้านวิรัชก็ได้เมินที่จะแจ้งเรื่องหลังเขี่ยปารีณาพ้นจากไลน์กลุ่มพปชรนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าอวสานของเอปารีณานั้นเข้าเข้าใกล้คืบคลานเข้ามาขึ้นทุกทีแล้วก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนนั้นโดนด่ามั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่อนันต์ปัญญารชุนพลเอกชวลิตยงใจยุทธทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องผ่านปากเอปารีณามาหมดแล้วธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหลายๆคนไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเพื่อที่จะประจบนายหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจเข้าใจได้นะครับท่านแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าที่ยืนของเธอนั้นเดือดเอ้ยเหลืออยู่น้อยลงขึ้นทุกทีแล้วก็จะทำอย่างไรต่อไปนั้นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาที่ตูนบอดี้สแลมก่อนนะครับเพราะว่า มีคำถามมากมายเหลือเกินจากประชาชนทั้งหลายแล้วก็บรรดานักร้องวงที่ไม่ดังเท่าตูนบอดี้สแลมนั้นก็ได้ออกมาบอกว่ารู้สึกผิดหวังว่าทำไมพี่ตูนนี้มีเสียงดังกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาทำไมถึงยังเงียบกริบที่แน่ๆอันนี้ข่าวสดแจ้งเข้ามาโดยทัวร์ลงสนั่นไอจีตูนบอดี้สแลมงานเข้าแฟนคลับแห่ผิดหวังหลังเงียบกริบลั่นเหมือนยังอยู่กันคนละโลกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ให้ดูก่อนโดยก็ได้มีใจความบางช่วงมาตอนจากแฟนคลับที่เข้ามาในเมนในไอจีนั้นบอกว่าต่อให้ไปวิ่งรอบโลกก็ไม่สามารถช่วยอะไรประเทศได้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมหลังจากเม้นสนั่นไอจีตูนบอดี้สแลมงานเข้า โดยแฟนคลับแห่ผิดหวังแต่แฟนคลับที่ว่านี่ไม่ใช่แฟนคลับไล่นะครับท่านผู้ชมอันนี้แฟนคลับเขาเขียนมาแบบนี้โดยหลังจากที่เพื่อนศิลปินไปยื่นจดหมายถึงประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ไปคุยกับเต่าคุยกับต้นไม้ครับท่านผมก็ไม่ทราบว่าเขาไปถึงขั้นไหนแล้วบรรลุโสดาบันไปแล้วหรือเปล่านั้นก็ let it be ไปก่อนแต่ที่แน่ๆเพื่อนๆศิลปินยื่นจดหมายถึงประยุทธ์อ่าลั่นเหมือนอยู่คนละโลกหาตูนบอดี้สแลมไม่เจอแล้วก็ต่อให้วิ่งรอบโลกก็ไม่สามารถแก้ไขประเทศได้ครับท่านโดยศิลปินนักร้องหลายวงอาทิเช่น Slot Machine Tattoo Colour วงค็อกเทลอพาร์ตเมนต์คุณป้าต่างๆนานารวมตัวกันไปเดินทางไปยื่นจดหมายนะครับท่านผู้ชมเปิดผนึกถึงประยุทธ์นายกรัฐมนตรีทวงถามการพิจารณาร่วมกันหาทางออกผ่อนปลนและเยียวยาให้กับผู้ประกอบอาชีพทุจริตทางอาชีพอาชีพทุจริตธุรกิจโอ้ยกลางเออทุธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิงไว้ที่ได้รับผลกระทบผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โอ้ยขอประทานอภัยครับท่านลิ้นมันสลับสลวนไปเมื่อกี้ตามันฝาดเพิ่งตื่นแต่ไม่วายกลับก็มีงานเข้าจนได้เมื่อแฟนคลับแห่งร็อกเกอร์ชื่อดังหรือตูนบอดี้สแลมนั้นต่างได้ตั้งคำถามต่างๆนานาอยากให้พี่ตูนใช้เสียงของตัวเองออกมาเรียกร้องเพราะเสียงของพี่ตูนมีพลังซึ่งตอนนี้ศิลปินตัวเล็กๆกำลังจะตายลงไปทีละคนสองคนโดยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าพี่ยังเลือกถือสิ่งที่ถูกต้องเราอยากจะให้พี่ใช้เสียงของพี่ที่มีมากกว่าคนอื่นหรือน้องๆในวงการหรือแม้กระทั่ง technician ตัวเล็กๆหลายๆวงที่คอยประคับประคองวงการดนตรีของพี่ช่วยกันออกมาเรียกร้องในสิ่งที่ควรจะเป็นอีกเสียงหนึ่งครับเสียงของพี่มันมีพลังมากมายเหลือเกินแต่ถ้าพี่มองว่าพี่ไม่ได้รับผลกระทบหรือเดือดร้อนจากการหยุดงานของคนมาเกือบสองปีที่เพิ่งรู้ว่าพี่เพิ่งรู้ไว้เถิดว่าหลายๆคนที่เป็นมดงานในวงการดนตรีก็กำลังจะตายลงไปทีละคนสองคนอย่างช้าๆนะครับท่านผู้ชมนอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับต่างๆนานามาบอกว่าอยากให้พี่ตูนออกมาคอเอากับเพื่อนร่วมวงการศิลปินท่านอื่นๆบ้างจัง ตอนนี้อาชีพนักร้องเดือดร้อนกันมากๆและต่อให้พี่ตูนวิ่งรอบโลกก็ไม่สามารถแก้ไขความชิบหายของประเทศนี้ได้และเสียดายพี่ว่ะแชร์หน่อยก็ยังดีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นออกมาตั้งคำถามรวมถึงบรรดานักร้องนักแสดงต่างๆนานาที่พลังเสียงยังไม่เท่านั้นก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านหลังจากที่ไปวิ่งรอบรอบประเทศจากเบตงยันเชียงใหม่เชียงรายอะไรนั้นก็สุดแท้แต่แต่เขาบอกว่าต่อให้วิ่งรอบโลกก็ช่วยอะไรไม่ได้นั้นก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้มาที่เอ๋ปารีณาสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้นั้นอนาคตแทบจะหมดไปแล้วหรือไม่อย่างไรตามที่ประชาชนทั้งหลายตั้งคำถามนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้ก็มาอีกแล้วอะไรของมันว่าเนี่ยปารีณาชี้รองปลัดสาธารณสุขที่ไปร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั้นบอกว่าตอนนี้เตียงเราแทบไม่มีแล้วนั้นโดยรองปลัดสาธารณสุขสะอื้นทำลายบรรยากาศเปิดประเทศภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับท่านแล้วก็เอ๋ปารีณาก็ดังได้ วุ่นวายวกวนชีวิตเขาอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรบอกว่าการแก้ปัญหาโดยการร้องไห้นั้นช่วยไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ let it be ไปก่อนแต่อันนี้ let it be ไปไม่ได้ครับท่าน โดยตอนนี้เอปารีณาสัญญาณจะไม่ค่อยดีแล้วหลังจากที่จะถูกอัปเปหิออกจากพลังประชารัฐหรือว่าจะคลากระซังในศาลว่าจะพ้นแหล่ไม่พ้นแหล่จากการเป็นสสนั้นแต่นี้โดนเตะออกจากกลุ่มไลน์กลุ่มของพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมโดยเดือดไม่จบวิรัชเตะเอปารีณาพ้นไลน์กลุ่มสสพลังประชารัฐหลังโพสต์ซัดแรงก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีโดยตอนนี้อาจจะเป็นการตัดหางแล้วก็ว่าได้โดยภาพนี้นี่เลยครับท่านที่มีการ จะอินไว้เข้ามาในไลน์กรุ๊ปแล้วก็ได้มีการเตะออกไปนะครับท่านผู้ชมแต่เตะที่ว่านี้ไม่ใช่เตะฟุตบอลแต่อย่างใดแต่ว่าเตะปารีณาออกจากกลุ่มไลน์ก็ต้องจับตามองต่อไปว่าหลังจากนี้นั้นถ้าเธอไม่หุบปากนั้นก็อาจจะโดนคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นั้นออกมาแจ้งความอีกก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ข้อหาหมิ่นประมาทอะไรพวกนี้นั้นถ้าเกิดโดนคดีแรกนั้นก็อาจจะรอลงอาญาแต่ถ้าเกิดรอโดนอีกครั้งหนึ่งนั้นก็อาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้เข้าไปใช้ชีวิตในกำแพงสูงที่ใดที่หนึ่งนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องจับตามองต่อไปด้านวิรัชก็ยังเมินเรื่องการที่จะแจ้งข่าวที่ว่าเขี่ยเอปารีณาพ้นไลน์กรุ๊ปพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าไม่มีผู้ใหญ่สั่งมาเพราะว่าผู้ใหญ่ก็กำชับตนเองมาแล้วว่าให้ปฏิบัติหน้าที่แทนอันนี้ก็นับว่าเป็นอวสานของเอปารีณาอย่างแท้จริงหลังจากที่เมื่อปีที่แล้วนั้นอย่าลืมว่าเอปารีณา top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านโดยอาชีพหลักตอนแรกๆนั่นก็คือมาสกัดขาพลเรือเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในการที่จะให้พลเอกประยุทธ์นั้นปมถวายสัตว์อะไรประมาณนี้ก็ส่งศิระเจนจาคะแล้วก็เอปารีณาครับท่านโดยตอนนี้ศิระสี่คูณร้อยหรือว่าศิระหน้าตั้งโดยวิ่งทะลุเมนั้นก็จะเป็นอย่างไรนั้นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมผมแค่เอามาแถลงเรียนไขสั้นๆโดยวันนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้สถานการณ์จะดีหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ผมแน่ใจแล้วว่าผมได้พบเจอว่าบุคคลคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังจะดีหรือไม่ดีนี่ผมไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจข่าวสดส่งเข้าประกวดข่าวนี้โดยแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์หลงเข้ามาฟังนั้นท่านจงทำใจไว้เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก่อนจะฟังข่าวโดยประยุทธ์ครับท่านทอดอารมณ์ริมเลคุยกับต้นไม้คุยกับเต่าระหว่างรอรับนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตอันนี้ไม่ได้ fake news นะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มสำหรับพวกดักฟังทั้งหลายแหล่นั้นโดยพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นจะอัจฉริยะเหลือเกินไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรล้ำสุดๆมาก่อนกาลเวลาหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจประยุทธ์คุยกับจริงคุยคุยกับจิกทะเลเต่าทะเลเออก่อนนั่งทอดอารมณ์รอนักท่องเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จะมาจากสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ในช่วงเย็นวันนี้ก็ไม่ทราบไปต้องทำอย่างไรต่อไปนะโดยประยุทธ์ครับท่านผู้ top form ไม่หยุดยั้งพูดกับต้นไม้ที่ปลูกว่าโตไวๆนะห้ามตายส่วนประยุทธ์มึงอย่าเพิ่งตายไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีบอกว่าโอ้ประยุทธ์คุยกับต้นไม้บอกว่าโตไวๆนะห้ามตายขอให้ร่มเย็นเป็นสุขก่อนที่จะเดินไปปล่อยเต่าที่ชายหาดพร้อมกับเก่ากับเต่าด้วยว่าไปลงทะเลแล้วลืมตาได้แล้วโอ้อะไรของมันวะเนี่ยจากนั้นประยุทธ์ครับท่านพร้อมคณะก็ได้นั่งพักผ่อนชมทิวทัศน์ริมทะเลอะไรเนี่ยภูเก็ตเออก่อนออกเดินทางไปยังสถานก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้ยอดโควิด new high ไม่หยุดยั้งนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ยังไปพูดคุยกับเต่าและพูดคุยกับต้นไม้บอกว่าอย่ารีบเพิ่งรีบด่วนตายไปในเร็วๆนี้นะครับท่านที่ประยุทธ์ไปคุยกับต้นไม้นั้น ผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆหลังจากที่พลเอกประยุทธ์กำลังสุขสนานอยู่กับการพูดคุยกับต้นไม้คุยกับเต่านะจ๊ะนะจ๊ะอะไรงงสักอย่างนี้วันนี้ก็สถานการณ์โควิดเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่านิวไฮไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นผู้ติดเชื้อพุ่งถึงหูหูท่านไม่ได้ฝาดแน่นอนสำหรับวันที่สองเดือนกรกฎาคมนี้คือวันนี้พุ่งมา หกพันแปดสิบเจ็ด รายแล้วก็ยอดดับชีวาวายนั้นนิวไฮไม่หยุดยั้งวันนี้ล่อเข้าไปหกสิบเอ็ดรายนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวท่ามกลางมีบรรดาเพจต่างๆนั้นได้ออกมาแฉเรื่องอะไรสักอย่างแล้วเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนไม่นำเข้าวัคซีนนี้ดอมดดำครับท่านเออลืมข่าวมดดำไปได้ยังไงไม่รู้มดเขียวมดเอ็กหลบไปก่อนตอนนี้มดดำกระชาพากำลังจะมาปี๊ดแตกนะครับท่านโดยมดดำปี๊ดแตกทนไม่ไหวปมไม่เซ็นซื้อวัคซีนแล้วก็บอกให้โหลดวัชนะแล้วก็พระพร้อมรอไว้เลยนะครับท่านโดยวัชนะแล้วก็พระพร้อมนี้อาจจะส่งผลให้ตอนจะไปจัดงานศพนั้นเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาครับท่านโดยมดดำปี๊ดแตกทนไม่ไหวบอกให้โหลดพระวัชนะแล้วก็พระพร้อมไว้เลยหลังมีข่าวแฉรัฐบาลไม่ยอมเซ็นสัญญาวัคซีนฟาดมั่วแต่กลัวไม่มีแดกเตรียมโหลดวัชนะแล้วก็พระพร้อมไว้ได้เลยก็ต้องโชว์ก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไอ้พวกปราบ ไอ โอ fake news มันจะหาว่าเผยแพร่ข่าวเท็จก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้คนในวงการบันเทิงนั้นเริ่มจะออกมาอืมขอเอากันอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนพวกสลิมลอดช่องนั้นก็ช่างเขาไปก่อนฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเว้ยเฮ้ยฟังข่าวต่อโดย ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์เตรียมความพร้อมสั่งซื้อวัคซีนโมเดอร์นาและไฟเซอร์จำนวน ห้าสิบ ล้านโดสตั้งแต่เดือนตุลาปี หกสาม ปีที่แล้วนะครับโดยผมก็เกือบจะลืมไปแล้วแต่ติดเพียงภาครัฐไม่ยอมเซ็นให้จึงทำให้เอกชนเอ๊ะจึงทำให้เอกชนไม่สามารถสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกได้จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้นั้น วัคซีนที่ประเทศไทยเรามีนั้นจะสู้กับสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อื่นๆได้อีกหรือไม่อย่างไรเช่นเดียวกันกับพิธีกรฝีปากกล้าหรือว่ามดดำได้ออกมาแชร์ข่าวดังกล่าวผ่าน ไอ จี Story พร้อมแสดงความคิดเห็นดูเดือดว่าอะไรกันนักหนาวะทางออกก็คือวัคซีนและวัคซีนอยู่ไหนวะอ่าซื้อสรุปคือไม่เซ็นแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับท่านผู้ชมมดดำก็ได้ออกมาบอกว่าประมาณว่าแล้ววัคซีนอยู่ไหนอ่าสรุปไม่ซื้อคือไม่เซ็นอะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าเศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกแล้วก็สิ่งที่มดดำบอกให้โหลดนั้นวัดชนะแล้วก็พระพร้อมนั้นก็น่าจะเตรียมกันไปโหลดได้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านรวมถึงมีการแชร์ข่าวเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่ขอหยุดการให้บริการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ชั่วคราวพร้อมข้อความระบุว่าการไม่ตรวจคือทางออกที่ดีแล้วเหรอทุกที่ทุกโรงพยาบาลงดการตรวจหาโควิด สิบเก้า ในฐานะคนทำมาหากินแล้วเราจะไปกันยังไงกันต่อมัวแต่กลัวก็ไม่มีแดกเออมัวแต่กลัวก็ไม่มีแดกหยุดทีนึงปากท้องคนอื่นล่ะเพื่อนร่วมงานทั้งหลายล่ะแต่หลังจากนี้ใกล้จะอยู่ต่อไปไม่ถูกแล้วนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากดาราและพิธีกรชื่อดังอีกทั้งก่อนหน้านี้มดดำโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story ว่านี่คือสิ่งที่อยากพูดถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้เตรียมโหลดแอปวัชนะแล้วก็พระพร้อมไว้ได้เลยก็อาจจะเป็นการกุศลธรรมาขึ้นบนไดซ้ายลงบันไดขวา อิติปิโสภควารวมอยู่ด้วยหรือเปล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองต่อไปว่าประยุทธ์นั้นจะออกมาทำนองไหนอีกหลังจากที่ไปพูดคุยกับต้นไม้ใบหญ้าผมก็ไม่รู้ว่าจะกล่าวอย่างไรต่อไปดีแต่มาที่นะจ๊ะพ่อมึงตีอ๋ออันนี้ไม่ได้คำหยาบนะครับท่านผู้ชมฟังอยู่ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแต่ว่าอันนี้กลุ่มทะลุฟ้าไผ่ดาวดินนำทัพจัดกิจกรรมแฮชแท็กนะจ๊ะพ่ออึงติเอ่อที่ขอนแก่นแล้วก็พร้อมกับแชร์ประสบการณ์ตลอดเจ็ดปีใต้เงาประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นแทบไม่มีจะแดกกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้มีเขียนในข่าวแต่ที่แน่ๆโอ้ยไม่รู้ว่าจะอะไรกันนักหนานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ม็อบก็ได้ออกมาลั่นเมื่อสักครู่นี้เลยว่าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันนั้นประยุทธ์ของผมนั้นจะไม่มีประเทศให้อยู่อีกต่อไปนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์แบบนี้จะจบลงแบบไหนท่ามกลางข่าวของทักษิณชินวัตรที่จะมีการลือว่าจะกลับไทยโดยทักษิณเป็นฝ่ายพูดเองนะก็อาจจะส่งผลให้แฟนคลับหรือว่ากองเชียร์ประยุทธ์นั้นอาจที่จะเจ็บปวดแล้วก็ระแวงรวดร้าวถึงซวงกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นหากวันนี้อาจสะดุดไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยผมยังไม่ค่อยหายดีจากการไม่สบายเท่าไหร่ขณะที่เราฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจใช่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน